โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ อย่าตกใจว่าเสียงไมค์ทำไมมันดังชิบหาย วายวอดอย่างนี้ครับ คือ แล้วก็ผมตอนแรกผมถ่ายไปเสียงไมค์เบาอะผมประชดแม่งเลย เสียงไมค์ มาคุยมาสู้กับเสียงเกมเนี่ยมา มาเสียงไมค์กับเสียงเกมนี้ใครจะอยู่ใครจะไปมา โอเคครับก็ทำไมถึงไม่มี cutscene เหรอเพราะว่าผมเล่นไปแล้วรอบหนึ่งใช่ป่ะ มันก็เลยไม่มี cutscene ผมก็จะรอให้อิมซิงข้างๆผมเต็มเหมือนกัน นะ ผมเล่นไปแล้วรอบหนึ่งไง ผมก็รู้ละว่าผมต้องทำอะไร ก่อนอื่นนะผมต้องไปเอาชุดตำรวจมาก่อนครับซึ่งตำรวจแถวนี้แม่งก็ เดินจราจรอยู่แถวๆนี้ครับ ซึ่งส่วนใหญ่มันจะเดินอยู่ สองสามตัวครับโอเคเดี๋ยวผมก็จะจัดการ ดูครับมีสอง ในนี้มีสามคนนะ โอเคในนี้มีสามคน โอเคครับไปครับ เพราะว่าถ้าเกิด โอเคไปไปไป นี่ไปเก็บไอ้ข้างหน้าก่อน เอาชุดมาใส่
Found something. I don't know, it's like a, an altar or something. It looks like...
อืม แหก ฟาดแม่งเลยอะ เออเมื่อกี้ เมื่อกี้ถ่ายไม่มีเสียงฟาดซะเลยหมันไส้ เกิดอาการหมันไส้ขึ้นมาครับ เป็นอารมณ์อารมณ์ชั่ววูบนะครับอย่าไปยุ่งนะ <laughs> ไม่เกี่ยวนะเป็นอารมณ์ชั่ววูบ ครับหมันไส้คือมีคนบอกผมว่า part นี้ครับ ให้ผมแบ่งเป็นสามช่วงนะครับนะเพราะว่า มันมาดูได้ผมมาว่าได้ยังไงถ่ายไงก็ถ่ายไม่พอนะ ก็เลยให้ผมถ่ายเป็นสามสามเป็นสามช่วงนะครับช่วงแรกช่วงสองกับช่วงสามซึ่ง ผมรู้ทางหมดแล้วเดี๋ยวผมก็จะเล่นแบบรวดเร็วนะครับเพื่อให้สะดวกในการตัดต่อคลิปและการ อ่า render ไฟล์ของผมนะครับ นะโอเคตอนนี้รีบไปดีกว่า อิมซิงมีไว้ทำไมอิมซิงมีไว้ทำไมมีไว้ใช้ไม่มีไว้ดองนะ โอเคครับไปครับไปครับ ตอนนี้ก็มีมาพลิกล็อกนะครับซึ่งเป้าหมายเราอยู่ในผับแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งเราเข้าทางประตูหน้าไม่ได้เราก็ต้องเข้าทางประตู ประตูอ่าเขาเรียกประตูอะไรวะเดี๋ยวท่านผู้ชมเข้ามาท่านผู้ชมก็จะรู้ครับว่ามันอยู่ประตูอะไรนะครับ นะ ทางนี้ ทางนี้ทางนี้ เฮ้ยไม่ใช่ทางนี้ดิ เราจะต้องเข้าทางประตูหลัง นี่ประตูหลัง อยู่ข้างบนหรืออยู่ข้างล่าง ผมจะเข้าทางช่องแอร์ครับซึ่งช่องแอร์อยู่ตรงไหน ช่องแอร์อยู่ตรงไหน ผมหาช่องแอร์ปั๊บ ทางที่เข้าได้ง่ายที่สุดคือช่องทางช่องแอร์ครับ หาทางช่องแอร์แป๊บนึง เพราะว่าทางช่องแอร์มันจะเข้าง่ายที่สุดครับเพราะว่า มันจะทะลุออกไปเลยครับ มันจะไวกว่า นี่ทางนี้ทางนี้ช่องแอร์ นี่ ทางนี้มันจะไวกว่าครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไปเสียเวลาข้างนอกมันจะเสียเวลาครับตรงนี้ เปิดประตูไปครับ อืมเปิดไปเลย เสร็จแล้วมันก็จะมีช่องแอร์เล็กครับนี่ครับเข้าไปเหมือนกัน อันนี้พอเรารอบเข้ามาใช่ไหมเรารอบเข้ามาในนี้ใช่ป่ะเราก็ต้อง ออกทางนี้ครับ เข้าทางออกออกทางประตูนะครับเข้าทางซอก เข้าทางซอกออกทางซอกเหมือนกันนะครับนะเข้าได้ละไม่ต้องไปเสียเวลาตรงข้างหน้านะครับ เราเป็นนักฆ่าก็ต้องเข้าแบบนักฆ่านะครับไม่ได้เข้าแบบคนธรรมดาปกตินะครับโอเคครับประตูนี้ครับเราต้องทำใจนับนับสามสี่สามถึงหนึ่งนะครับสามสองหนึ่งไปครับอือหือแล้วขอเสียงหน่อยครับผมอ่า นะ เนี่ยเป้าหมายเราก็อยู่ในนั้นนะครับแดงๆกันนะครับโอเคครับก่อนอื่นครับเราต้องไปห้องน้ำนะครับ เข้าห้องน้ำไม่ได้ไปแฟบแน่นอนนะไปเข้าห้องน้ำเพื่อ ทำธุระนิดหน่อยนะครับ โอเคครับ เอาชุดมาครับ จับตัวมันมาครับ ยัดใส่ตู้แม่งเลย ยัดเข้าไป โอเคครับตอนนี้ เก็บคีย์การ์ด อืม เดินเข้าไปชกหน้าแบบง่ายๆอย่างชิวอ่ะ โอเคครับตอนนี้ ไอ้อ้วนไอ้อ้วนเตี้ยนั่นก็จะไปหาอ่า เหมือนจะไปหา ผู้หญิงนะครับซึ่ง ซึ่งมันจะเดินมาอีกทางนี้อีกทางหนึ่งครับซึ่ง มันเหมือนจะเข้าห้องนะครับ นี่ครับ แล้วเราก็ต้องรอครับรอจนกว่ามันจะทำธุระของมันเสร็จนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็จะ นั่งเล่นคุกกี้รันรอนะครับ กำลังติดกำลังติด อ่า โอเคเราก็จะมาพูดถึงเรื่องพวกนี้กันนะครับก็ผมก็จะ part นี้ผมถ้าผมฆ่าไอ้นี่ได้ใช่ไหมก็ขอผมออกไปที่ cutscene ได้แล้วผมก็จะตัดคลิปจบเนื่องจาก ได้ผมกลัวว่าได้ดีผมจะไม่ค่อยพอเพราะว่าผมทำมาเยอะแยะมากมายนะครับ ก็เลยต้องแบ่งแบ่งเป็นช่วงครับเพราะว่า part นี้มันนานด้วยไง เออมันนาน นานผิดปกติครับ นะซึ่งเพื่อนผมบอกว่า part นี้นานนะครับซึ่งผมเล่นแล้ว มันก็นานจริงอะแต่ ผมเสียอารมณ์ตรงที่ว่าผม cast ไปแล้วนะ แล้ว เสียงสึกไม่เสียงสึกเบาเบาเกินเบาแบบเหี้ยๆโอเคมันมาแล้วนะครับเสียงเบามากนะครับก็เลยทำให้ผมรู้ว่าตรงนี้มีอะไรตรงนี้มีอะไรนะครับ นะ ก็ผมจะตามมันไปครับ ถ้าฆ่าตรงเนี้ยมันจะเป็นอะไรที่แบบ โหดมากอะ แบบเฟี้ยวมากๆอะเฟี้ยวเฟี้ยวเหี้ยๆเลยอะ ตามมันไปครับ โอเคครับผม อือ เรียบร้อยครับผม ครับได้เวลาสาววายครับมีความสุขนะครับนี่ครับฟินแน่มึง นี่ นะครับ เออโอเคครับสาววายยิ้มครับงูครับสาววายมึงยิ้มกันงูไม่ต้องพูดหรอก งูกันดี นะ งูน่ะไม่ต้อง <laughs> เก็บพอเสร็จแล้วพอผมฆ่าได้ผมก็ต้องหนีใช่ป่ะ อยู่ทำไมอ่ะฆ่าแล้วก็ต้องหนีดิเออ โอเคครับไปครับไปครับ โอเคครับเปิดประตูนี้ อี ชิว
I just can't take much more of this. I don't know what to do. Look, you're new here. Dom is the price of this business.
โอเคครับผม
Be smart. Every club has one like him. A Dom.
ทางไปทางไหนวะลืมละ อ๋อทางนี้ทางนี้ เอาขึ้นบันได
I thought it was
อ่า
super
อันนี้เร็วหน่อยครับ คือ รีบเร่งครับรีบเร่ง เป็น part เร่งรีบครับพลิกล็อกครับ นะ part เร่งรีบมุกเมื่อก็ไม่ค่อยจะมีสักเท่าไหร่นะช่วงนี้นะ โอเคต่อไปยาวครับยาวไปยาวไปหนุ่ม
Hey, who is that? Who is that guy? That's not... Is it?
อิมซิงมีไว้ทำไมครับเหลืองเหลืองมีไว้ทำไมมีไว้ใช้ครับว่ะเออ รอดนะครับ โอเค เอาของครับ ของเราก็อยู่ในนี้ครับ นี่ เอาเลยครับ
Yeah, it's Wade.
ซึ่งของที่เราต้องการ
I sent some boys to grab that guy you call Birdie.
ก็คือ ข้อมูลครับ
If he really is working with the Hitman, we need his wings clipped now. Call me back when you got a lock on that girl. Dexter smells a fortune. I intend to get my fair share.
ซึ่งเป้าหมายต่อไปเราคือฆ่าสามคนที่อยู่ในไชน่าทาวน์นะครับ ซึ่งเราต้องไปที่ไชน่าทาวน์ซึ่งผมยังไม่ไปนะครับ แล้วผมก็ยัง พอผมจบ cutscene ผมก็จะ
You were right.
ตัดนะครับพอ
Dom was searching for Victoria. I got to him just in time.
นะครับ เดี๋ยว
Good for you, Holmes.
จะมี part
He was on to you as well.
เรียกว่าอะไร
A man is coming.
ห้านะ
A man named Wade.
ชัด อ่า mission ที่ห้า part ที่หนึ่งเออ นี่คือ mission part ที่หนึ่งแล้วจะมี part ที่สองและ part ที่สามเพราะเนื้อมันยาวนะครับ ผมก็เลยต้องแบ่งเป็น สามช่วง
I have to call you back.
โอเคนะครับ ก็เข้าใจกันตรงนี้นะ โอเค พอ cutscene จบต้องขอขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในเหม่งจ๋ามหาโหดนะครับ Hitman Absolution นะครับ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ สวัสดีครับ โห สตาร์มันเขียนสีชมพูสวย